สวัสดีค่ะ วันนี้จะสรุปประยุกต์ปริพันธ์ ของพี่ภูมิวันที่ 24 เมษายน 2566 เรียนเรื่อง
หกแปดหกแปด
68 การหาพื้นที่ด้วยการ diff ด้วยการ integrate อันนี้เป็น สมการเส้นตรง y เท่ากับ x x เท่ากับ 1 แล้วก็ x เท่ากับ 2หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูต้องใช้สูตร1/2คูณ ผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง จะได้1/2คูณ1บวก2คูณ1เท่ากับ3/2เราจะอินทิเกรตเพื่อหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู อินทิเกรตออกมาจะได้1/2 x กำลังสอง แล้วก็ แทนค่า จะได้3/2 a จะเท่ากับ3/2ขอบคุณค่ะ